ถ้าภาพยนตร์คืออาชีพของคนขายฝัน ในแต่ละปีนักฝันเหล่านี้ทำรายได้ให้กับประเทศกว่า 33,000 ล้านบาท ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฝันอยากทำหนัง เราพร้อมจะปั้นให้คุณเป็นมืออาชีพ สถาบันกันตนาปริญญาตรี ใหม่ การผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อการสื่อสารข้ามสื่อ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ จากความฝันบนหน้ากระดาษ สู่จินตนาการที่พร้อมจะโลดแล่นบนจอภาพยนตร์ ถ้าคุณฝันอยากทำแอนิเมชัน เราพร้อมจะปั้นให้คุณเป็นมืออาชีพ สถาบันกันตนาปริญญาตรี ใหม่ การผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อการสื่อสารข้ามสื่อ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้